โอ้ เฮ้ยใครตกอ่ะ
จริง
อุ้ย
ยังไงเปิดขวดโยนป้าย โอ้เยอะแยะเลยด้านหน้าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออมาเลยตรงนั้นอะมาเลยเออ
เฮ้ยมันก็เกิดด้านนั้น
เฮ้ยเฮ้ยไอ้หน
มันไม่วิ่งมาด้านนี้บ้างวะ
ู มันจะไหวเหรอฮะ
เพราะมันเกิดริมขวา ก็เลย
ไหวเหรอไหวเหรอ
ไปกองนั้น
โอ้ยด้านข้างไอ้นั่นจะร่วงจะตายแล้วจะตายแล้ว
สบายว่ะเงี้ย อ๋อใบบุญยิง
เอาไม่อยู่แน่เลยว่ะ แล้ว
เฮ้ยมันติดมันติด
เดี๋ยวสิ มีค้อนซ่อมอยู่ แต่มันมีซีเมนต์บางจุดเฮ้ย
มาด้านเดียวอ่ะ อุ้ยถ้ามาด้านเดียวก็สบายดิ
คอนเสิร์ตเริ่ม คอนเสิร์ตแล้ว
ไม่เห็นเข้าเลย
โอ้ดีดีมาเลยมาเลยมาเลย
เกียร์ขึ้นมาแล้ว
ไหน
นี่ไง ขึ้นขึ้นบันไดได้แล้ว
ไหนว่าบันได
ขอขวดหน่อยได้ไหมสักสักขวดขวดหนึ่งสองขวดก็ได้ขอระเบิดขวดหน่อย
ขอได้
เพราะด้านข้างมันยิงกองอยู่
อ่ะ
มา โดนบึ้มแน่แก กิน อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วเฮ้ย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 
กินกินกล่องนี่หว่า
เฮ้ย
โอเค
เออตีไป เห็นว่ามันได้มันได้อยู่
โอเค โอเคไปตรงไปตรงไปเฮ้ยเชี่ยเข้ามาแล้ว
เฉาะลงมัน เฉาะลงมัน เฉาะลงมัน
โอ้ยมือ
มือติด
โอ้ยมือ หมดเลยพี่ดูดิ
เฮ้ย ดึงมือมันออกทีมือมันติดดึงมือออกที
นี่แน่
ยิงขาเลย
เออล้มล้ม
อันนี้บ้างดิ
นี่ นี่
เฉาะมัน
เจาะเตียง
เออเจาะอะไรนะ ได้ยินนะเมื่อกี้
โดนเลย
อ๋อยิงให้มัน ไต่สั้นๆไอ้ไอ้ที่เดินได้ยากแล้วหล่นดีกว่า ยิงให้มันหล่น
ไอ้อ้วน ระเบิดแน่อ้วนยายาระเบิดไป
เฮ้ยมันกระโดดแล้ว
โอ้ยต้นไม้
เฮ้ยต้นไม้
มันกระโดดแล้ว โอ้ ไอ้บุญยิงฝั่งนี้เร็ว เนี่ย
นี่ไงว้า
อืม ว่ามันได้เนี่ยเดี๋ยวค่อยขุดดินข้างล่างใช่ไหมแล้วปาระเบิด
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
ยังมีอีกอีกรอบนึง อันนี้ละลอกแรกละลอกแรกต้องไปวางแถบก่อนไหมเนี่ย แถบหมดแล้วอ่ะ
ไปมาอีกฝั่งว่ะ
ทันหรอก ยิบบิไม่ทันหรอก
ไม่ทันใช่ไหม
ใช่ไม่ทันเนี่ย
โอ้ยมาอีกฝั่งสบาย
จะมาเรื่อย
มันมาฝั่งนี้แล้วอ่ะ
เฮ้ยติ่งลงไปลุย
มาแล้วมาพี่ตำรวจ
ติ่งลุยว่ะ
อุ้ย
เฮ้ยติ่งโดน
พิษมาแล้วพิษ
โอ้ปลาขวดปลาขวด
ไปลุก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 ไป
อย่ายืนข้างขวาอย่ายืนข้างซ้ายติดริมมากเกินนะให้มันวิ่งเข้าด้านหน้ามันมันมันเหมือนมันไปล้อมข้างซ้ายอ่ะเหมือนมันมันมาล้อมข้างซ้ายเราแล้วอ่ะที่หาย ถ้ามันตีฝั่งนี้ได้ก็เข้าเลย แต่ร้อยห้าสิบตัว
ตำรวจต้องตำรวจอ้วนต้องรีบยิงให้ตายนะไม่งั้นเดี๋ยวมันระเบิด
ใช่ใช่ต้อง
ตำรวจอ้วน
นะเอาระเบิดขวดใส่เข้าไป
ใบบุญยิงใหญ่เลย
อ๋อต้องจุดก่อน
ไปคลิกขวาก่อนคลิกขวาก่อนคลิกขวาจุดก่อน
เออ
เมื่อกี้เป็นเหมือนกันลืมลืมปาได้เลย จุดนั้นได้นะระเบิดคามือ
เฮ้ยเนี่ยสองตัวแล้ว
โอ้ยสบาย
เดี๋ยวนะ นะ ไอ้อ้วนมาอีกแล้ว เฮ้ยใครลงไปให้โดนกินวะอ๋อลงไปลาก
<laughs> จริงเปล่า
เซ็งเลยลงไปลาก ทำหลุมหลักดีจุดระเบิดประหยัดระเบิดอ้าวทำไมมันวิ่งไปด้านหลังวะอ๋อวิ่งตามตูด
โอ้โห
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ยมันมันพิษ ทำเขาว่ามา โอ้ย
ไปบุญเดิน
ไปแล้วจุดไฟให้แล้วเอาเลยที่
ตอนนี้คุณต้องการน้ำ ตอนนี้ต้องการน้ำ
ไม่มีน้ำเหรอ
ทำไมอะ
ต้องการต้องการน้ำพี่กิ้งมีน้ำให้น้องเขาไหม
ตอนนี้ไม่มีน้ำ
เฮ้ยเขาตกน้องเขาตกอ่ะ
อุ้ยตก
โอ้โตมีคนโตเรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่แก
เอาเรียบร้อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกินกาแฟโชว์
ตุย
ขาดน้ำนี่คือต้องต้องยอมโดดลงมาเลยนะ
ตก อ้าว
อะ อีกา
เฮ้ยทำไมมีอีกาด้วยวะ
อีกา โอ้ย
เฮ้ย อีกาโกงอ่ะมันบินอ่ะมันเริ่มแบบ
โอ้ยโดนสัตว์
โอ้ยแตกแตก
ไอ้อ้วกไปเดียวยาลงมาด้วยเดียวนะ
เฮ้ยติ่งมันทะลุแล้วอ่ะ
วิ่งเลยรออะไรอ่ะ
เออมาด้านหน้าด้วยเห็นแล้ว
นี่ ฝั่งนี้
เฮ้ยมาอื้อเลยอ่ะ
ย่อย่ออย่าเข้าใกล้ อย่าเข้าใกล้อย่าซอมบี้มันมา ถอยห่างดิ
แต่ย่อ
บอกว่าถอยห่าง
มานี่มามานี่มา
ก็บ้านมันอยู่ฝั่งตรงข้าม
อย่าไปนะอย่าไปบ้านนะอย่าไปบ้านเด็ดขาดเลยนะ
เออก็บอกอยู่
ออกมา
อย่าไปบ้านนะ
ใช่อย่าไปบ้านเพราะว่าเดี๋ยวซอมบี้ตีบ้านแตก
เฮ้ย
บ้านไม่มีกับดักเลย
มามามาเดี๋ยวทำบันไดให้
เออให้ให้ลุงติ่งพาขึ้น <laughs> เอ้ยติ่งโดนแล้ว
เออ
อ้าวติงตายนะ
โอ้ โอ้ เอาขึ้นบันไดไปขึ้นได้ไหมน่ะ
อุ้ยมาแล้วหนึ่งรอบ
ติงตายวะน่ะ ไอกาตามติ่งอ่ะ
ไหนน้องเขาอยู่ไหนโอ้เต็มเลยข้างหลังโอ้
เวรแล้วติ่งเอ้ย
โอ้มาอย่างเยอะ
แต่วิ่งวิ่งก่อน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 
กับนี้กับนี้กับโอ้เต็มเลยโอ้
ตอนนี้ไม่ได้อะไรต้องวิ่งก่อน
เฮ้ย
อุ้ยดีไปไม่ทันแล้ว
โคตรเตะเดินตก
พี่ หนูเล่น เรียกเพื่อนหนูเลยอุ้ย
ทำไม ทำไมอะลูก
เปลี่ยนเป้าเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ยมัน
โอ้
มา
พ่น
เต็มเลย
ทางนี้
น้ำขึ้นมาถึงด้วยอ่ะ
มาจะทำยังไง
เฮ้ยมันพ่นน้ำมาถึงด้วย
พ่อขึ้นให้ไหม
ขึ้นทางนี้
ทำไมหนูไม่ปล่อยเองเหรอลูก
เออ
ก็พี่พักจะดิ
ขึ้นทางนู้นได้ไหม
เฮ้ย
เอาขึ้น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 เอาโดนโดนโดนแล้วโดนเออโดนโดนโดนแล้ว
เฮ้ยขึ้นบันไดแล้ว โอ๊ย
เวรแล้ว
โดนล้อมแล้วโอ้
เฮ้ยอีกา
ยซอมบี้โดน
ตายเลยกู
อ่ะ
เฮ้ย
เกือบกู ไม่มียาซะด้วยลืมเอายาออกมา
มันก็ไปอยู่ในบ้านของตัวเองเลยดีกว่า
อย่าอยากอย่าข้ามไปที่บ้านเด็ดขาดเลยนะไปบุญ
โอ้ย
ล่อมันไปที่อื่น
อ่
บ้านแตกกันนะเฮ้ยใครทำบันไดให้มันขึ้นมาวะเนี่ย
เดี๋ยวที่ป้อมได้ไหม
หาย
โอ้ย
อยู่ที่ป้อม
อ๋อพอไม่มีหลังคาแล้วเจออีกานี่เอง
ติดทำบันไดให้มันขึ้นมา
เพื่อทำบันไดให้
มันอยู่ในกับดักก็
น้องไง แต่ว่าบันไดมันขาด
กระเป๋ามันอยู่ในกับดัก เพราะเพียตกตรงนี้ของเรืออยู่
จบยัง โอ้โหติงมียาไหม
ยามี
เอาให้ปีกหน่อยได้ไหมเหลือหนึ่งแล้วอะ ตายอีกรอบ
เรากูเยอะเกินไม่ได้
มาเหอะ
โอ้ยไม่รอด
โอ้ยเต็มหลังบ้านเลย
<laughs>
ตั้งใจเล่นกันเนี่ย
ก็พี่ฟ้าตกทำไมอะไรอ่ะ
เฮ้ยไหวไหมวะ
ไหนก็ได้ลูกตายอยู่แล้ว
อีกกี่นาทีมันหมดเนี่ย อุ้ย
เยอะเหรอทุกคนมาเยอะ
มาเยอะเลย
อุ้ย
ค่อยเอากระเป๋าเหอะ ทีนี้แหละ ใกล้ซอมบี้ต้องวิ่งเลย
โอ้ย
พี่ตีบอกไงไอทีน
นี่ไงทีนแก้ผ้า
โอ้เต็มเลย
ขึ้นไงขึ้นไง
อุ้ย
โอ้โห
ไหนไหนไหน
เฮ้ยขึ้นมาพร้อมซอมบี้ขึ้นมาทางนี้มันเข้าไม่ได้
โอ้
อ้าว ตาย อ้าวเฮ้ย
ขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อ ติ่งรู้ว่าอีกาจะมา
งั้นก็ขึ้นให้ดีๆขอบปากขึ้นไง
ต่อบล็อกขึ้นมา
อ่า อ่า
หมดยังวะทีหนึ่งละ อ้าวใครเล่นมาเลยนะ จริงไง
กระเป๋าหก รองเท้าก็หก
อ่า
เอากระเป๋ามันไปตายก่อน
ก็ตีสตรีมเมอร์ไง
โอ้ย
ไม่รู้จักตีสตรีมเมอร์ครับ
ไม่ได้วะ พอดู
โอ้ยค้างคาวนกเต็มเลยครับ
ตามช่วยพวกคุณ
เป็นปะติ่ง
มันขึ้นข้างหน้าไม่ได้เหรอวะ
หน้าขึ้นได้
ต้องขึ้นด้านข้างมาเดี๋ยวพับกล่องให้แล้วก็รีบขึ้นไปนะ
กดขึ้นใหม่ได้
ขึ้นทางนี้ไม่ได้เพราะมันมันกระโดดเข้ามาไม่ได้พี่มิน
เอาจีมานี่แล้ว โดดไป เอาแล้ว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 โดดขึ้นไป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 
นี่
ลบกล่องก่อนลบกล่อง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 
ของ
อุ้ย
มันมีอีกชั้นหนึ่ง
หนูตกก่อนระวัง
ก็พี่พาทำหนูตก
ใครทำตกอะลูก
อุ้ย
โอ้
อุ้ย จะตายแล้ว
ตัวตัวแค่ตัว
เฮ้ย
ตัวมีตัวแค่ตัว
เฮ้ย
กระเป๋าก็หาย ใส่มันเฉยๆได้ไหมน่ะ
เว้ยแล้วไม่ได้เอาเลือดมาด้วย
ถึงจะขึ้นไปได้อยู่
ไม่เรายังไม่มีเราไม่ถึง
อ้าวกระเป๋าไปไหนแล้วอ่ะ
แค่นี้แหละ
กระเป๋าอยู่ข้างล่างเลย
อ๋อติ่งดีว่ะ
เหรอ หมดยังวะตีสองยังไม่หมดอ่ะ
ยังต้อง
ติ่ง เลือดอะ
ตีสี่มั้งจะหมด
เลือด
ไม่มีใช่ไหม พ่อไม่มีแล้วใช่ไหม
ติ่งเลือด
ข้ามไปเอาได้แล้วนะระหว่างนี้มันพักอยู่
เอาตรงไหนอะ
ในกล่องยา
ตรง โอ้โห ทันเหรอ
ทันอ่ะไม่ทันอ่ะเดี๋ยวพี่ลงไปเอาให้
ไปแล้ว
ไปเหรอไปเหรอลูก ไปไหนอะลูก
แต่กระเป๋า
โอ้แล้วขึ้นยังไงล่ะลูกไม่มีของ มันติดโลกไอ้ติดนั่นอยู่ดี
แล้วจะกลับยังไงวะ
นะ
ไม่ถึงหรอมั้ง ลองกดลองกดที่กล่องกล่องนี้ถึง
ยา เฮ้ย นี่ไม่ใช่ยา
กล่องยาข้างบนนะเจ้ากล่องยานะ